ปูช่วยได้ไงวะ
โดนฉันแน่นอนมันไม่สนิท
แม่งวีด้วยเมื่อกี้นี้ ช่วยโคตรยาก ตัวน้ำมันจะสร้างอาณาจักรอยู่ข้างล่างนะ ได้เกม13เกมเลยเหรอวะ
ไม่ได้
โคตรไว เกมนี้เกมที่12
เกมนี้เกมสุดท้าย
ได้เหรอ10นาทีนะ
เกมนี้ไม่น่าได้
10 นาทีนะ
ไม่น่า เอ้ยแต่ว่ามันจับไฟอยู่นะเออเป็นไปได้
อยู่บ้าน มันมาพระแม่มันมาพระแม่เฮ้ยไปจุกเด็กแล้วจุกเด็ก ไอตัวเกชาไปจุกเด็กไปกำลังไปบ้านเล็ก
โดนแล้วใครไม่รู้
เอาเรือ
เออแก
โดนทุกแมตช์
อะไรวะ
กำลังเอามาจุกเด็ก กำลังเอาขึ้นโรงพยาบาล มันหายไปไหนแล้วมันอยู่โรงพยาบาลนะขึ้นโรงพยาบาลแล้วนะ ทำไมให้ทีแล้วไปแล้ว มันไปไหนไม่รู้อะ
มันเหมือนอยู่ในโรงพยาบาลอะ
มันดักปูอยู่เปล่า
ดักไม่ได้ดิ
มันอยู่ในโรงพยาบาลนั่นแหละ
ในโรงพยาบาล ว้าย
ตู้
ไม่โดน มันเข้ามันเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว เข้าไปในจู๊กอะ ไม่มี item แล้วนะหมดแล้วนะสองอัน เอามันมาอยู่บนโรงพยาบาลแน่เลย ไล่ใครวะ
อืม ไล่เอฟ ไล่อยู่นะ
อ้าวหัวใจเต้น
โทษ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  ออกไปก่อนออกไปก่อน
กำลังออกกำลังออก ข้างบนน่ะไม่มีใครปั่นปั่นข้างล่าง
ปั่นอยู่ปั่นอยู่ปั่นอยู่ ขาดอีกเครื่องเดียวเองอะ
ปั่นอยู่นี่ไง
มันเลิกเล่นแล้วเหรอ
น่าจะอย่างนั้นแหละมั้งพี่
เฮ้ยมันมาว่ะ
ก็เลย
มันไม่เลิกแล้วมันมาแล้ว
อืม
เอาเครื่อง
เฮ้ยมันมาบ้านเล็กเออ
ออกมาจากเครื่อง
ออกแล้วหนีแล้วหนีแล้ว
โอ้โหแล้วมาปิงตานี้อีก
เอาลากมาจุกพ่อแม่น่ะ กำลังจะล้มแล้วนะ
ผมได้มีคนช่วยเยอะแยะ เอ๊ะปั่นไหนอะ
เฮ้ยนี่หมดแล้วเหรอ
เอ๊ะปั่นไหนอะ
ประตูโดมประตูโดมครับ
ประตูโดม
ทำไมไม่มีใครไปปั่น
เฮ้ย
โอเค
บ้านเล็กอ่ะ
ปิงว่ะพี่หลิบ พี่หลิบไปเตรียมใส่บ้านเล็กก็ได้นะปูปั่นจะเสร็จแล้วมั้งนั่นน่ะ
เออจะเสร็จดูละ
บ้านเล็กนะโอเคเดี๋ยวพี่ขุดแล้วจะได้แล้ว
อ้าว ปั่นก็เสร็จแล้วมั้ง
เสร็จแล้วเนี่ย ใครไปช่วยอ่ะ
เอฟเอฟ
ผม
กำลังจะเข้าบ้านเล็ก
เอาไปเข้าบ้านเล็กก่อน
กลับมาแล้วมันกลับมาแล้วเอ๊ะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเพิ่งถึงประตู
มันจะหนีไปทางไหนแล้วเนี่ย
ได้ติดท้าย
เอาเลยได้เลยตอนเนี้ย
มันอยู่กับใครไม่รู้อ่ะ
อ้าวไล่นั่นเปล่านักกิจอะ
เออได้นักจิตอยู่
โหแล้วปิงอะไรตอนนี้วะเนี่ย
เปิดประตูบ้านเล็กอยู่30
ปิงแบบปิงหนักเลยอะ
50
โอ้นักจีด
60โอ้โห มาว่ะ โอ้โห โดนเลย
แล้วผมปิงด้วยประเด็นน่ะ
เครื่อง เอ้ย ประตูมัน70แล้วอะ ไปฮิวเขาก่อนไหม มันกำลังไป มันกำลังไป
ให้มันลุกเองก็ได้เปิดประตูก่อนเปิดประตูก่อน
มันกำลังไปมันกำลังไป ไปแล้ว ไปแล้ว
เปิดประตูก่อน
ต้องมาช่วยพี่คนหนึ่งอะ
ไม่ได้มันโซนผมอยู่
โอเค
ประตูเปิดอย่างโอ้โห
โอ้โห
เสร็จแล้วหมดแล้ว
ปูช่วยได้นะเนี่ยปูมีท้ายไหมเหรอ
อยู่หน้าประตูกันหมด
เฮ้ยมันไล่
ออกอะดิ
แล้ว
ออกว่ะพี่ปุ๊บ โอ้ไม่ได้แล้วได้เสมออะออกเถอะ
อืม
เออ
โอ้ เสียดาย
ผมปิง200กว่าตลอดเลยเนี่ยตอนเนี้ย อะไรวะงง
ได้เกมไหม
เดี๋ยวก่อนเน็ตก่อน
แม่ไปกินข้าวยัง
เหลือ3